สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ ดร.ดารณี อุทัยรัตนกิจ ประธานคณะกรรมการกำกับทิศทางโครงการครูรักถิ่นค่ะ โครงการครูรักถิ่นมี ที่มา ในการดำเนินงานที่น่าสนใจมากนะคะ ประการแรกเลย ที่โครงการครูรักถิ่นคำนึงถึงคือการปฏิบัติงานตามภารกิจของ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา คือการให้โอกาส กับนักเรียนที่ยากจนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้มีโอกาสศึกษาต่อ แล้วโอกาสที่ศึกษาต่อนั้นคือศึกษา เพื่อกลับไปเป็นครู ในท้องถิ่นของตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นก็มาในเป้าหมายที่สองก็คือว่า เรามีปัญหาในโรงเรียนขนาดเล็กซึ่งมีอยู่กระจายทั่วประเทศ ประมาณ 1,500 โรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนที่ จะต้องยังดำรงอยู่เป็นโรงเรียนของชุมชน เป็นจิตวิญญาณของชุมชนและ โรงเรียนเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กแต่ก็มีความจำเป็น ที่จะต้องไปพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน เพราะฉะนั้น เมื่อ เรามีโจทย์โรงเรียนเหล่านี้คือโรงเรียนที่ ไม่มีใคร ถ้าไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเองที่อยากจะไปบรรจุ ไปทำงานถ้าได้รับโอกาสในการบรรจุแล้ว ก็จะขอย้ายภายใน2 ปีเพราะว่า มีความยากลำบาก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องการพัฒนาคือพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กเหล่านี้ให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพของชุมชน จะพัฒนาอย่างไรก็คือการสร้างครู ให้ มีคุณภาพแล้วที่จะอยู่ที่โรงเรียนนี้เข้าใจบริบทของโรงเรียนนี้ก็คือเอา เด็กเอานักเรียนในชุมชนนั้น ที่ เคยเรียนที่โรงเรียนนั้นหรือถ้าไม่เคยเรียนก็อาศัยอยู่ในตำบลนั้นในหมู่บ้านนั้นมาเรียนครูเพื่อกลับไปเป็นครูในบ้านเกิดของตัวเอง ประเด็นต่อมาก็คือว่า แล้ว ครูเหล่านี้เนี่ย เราจะสร้างเขาอย่างไรให้เป็นครูที่มีคุณภาพสูง เพราะฉะนั้นการศึกษาจะมีคุณภาพไม่ได้ ถ้าครูไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นประเด็นของความเหลื่อมล้ำทางคุณภาพการศึกษาในประเทศไทยปัจจุบันก็คือความเหลื่อมล้ำในแง่คุณภาพของครู เมื่อเราต้องการสร้างครูที่มีคุณภาพ โครงการครูรักถิ่น ก็ต้องไปค้นหาสถาบันผลิตและพัฒนาครูที่มีคุณภาพ ที่จะพัฒนาครูเหล่านี้ให้เขากลับไปเป็นครูที่มีคุณภาพในชุมชนในท้องถิ่นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็เป็นการทำงานร่วมกันกับสถาบันผลิตและพัฒนาครู ก็คือ สถาบันต่างๆที่เราคณะกรรมการกำกับทิศและผู้ทรงคุณวุฒิ ไป เลือกไปสรรหา ลงไปคัดเลือกสถาบันเหล่านี้ เพื่อที่จะ รับประกันว่า สถาบันต่างๆเหล่านี้ มีหลักสูตร มีการจัดการเรียนการสอน มีครูอาจารย์ ที่สามารถที่จะ พัฒนา ครูรักถิ่นตามเป้าหมายของเราได้ เพราะเราก็เกิดความร่วมมือกันในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือเป็นการความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กับกระทรวงศึกษาธิการ กับกระทรวง อุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม กับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคือกคศ. แล้วก็ครุสภา นะคะ ซึ่งองค์กรทั้งหมดเหล่านี้จะเกี่ยวข้อง กับการทำงานของโครงการครูรักถิ่นก็คือเมื่อนักศึกษาครูที่เราให้โอกาสมาเรียนเนี่ยเขาจะกลับไปเป็นครูเขาก็จะได้รับการบรรจุ อันนี้ก็เป็นการสร้างแรงจูงใจ ในการที่จะให้ นักเรียนในชุมชนนั้น อยากกลับไปเป็นครู นะคะ เพราะฉะนั้นกคศ.ก็จะเข้ามาดูร่วมกับสพฐ.ในการที่จะมาร่วมมือในการกำหนดพื้นที่ของ โรงเรียนว่าโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลที่ขาดแคลนครูเหล่านี้ในอนาคตจะมีครูที่ เกษียณอายุราชการแน่นอน แล้วเราก็จะได้อัตราเหล่านี้คืนมานะคะ ครุสภาก็จะเข้ามาช่วยดูมาตรฐานวิชาชีพ ต่างๆ เพราะฉะนั้นสพฐ.ก็จะเป็นองค์กรหลัก เพราะว่าครูของเราที่ ในโครงการที่เริ่มต้นนั้นก็จะกลับไปบรรจุในโรงเรียนที่สังกัดสพฐ.ทั้งหมด ซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการทำงานร่วมกัน ระหว่าง สถาบันผลิตและพัฒนาครู กสศ. แล้วก็ เมื่อเรากำหนดพื้นที่หรือโรงเรียนที่นักศึกษาครูของเราซึ่งในโครงการนี้มี 1,500 คน ทำ5 ปีนะคะปีละ300 คนแต่ปีแรกเราได้มา328 คนเพราะใน328 คนเนี่ยก็จะกลับไปบรรจุ เมื่อเรียนจบในอีก4 ปีข้างหน้า ปีนี้เป็นปีที่1นะคะ ในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยเมื่อเรียนจบเขาจะกลับไปบรรจุอยู่ที่282 โรงเรียน282 โรงเรียนนี้คือโรงเรียนที่เราเรียกโรงเรียนปลายทาง ที่นักศึกษาครูของเราเมื่อเรียนจบแล้วเขาจะกลับไปบรรจุที่นั่นนะคะกลับไปทำงาน เพราะฉะนั้นในบริบทของการทำงานเราต้องการครูคุณภาพเราต้องการโรงเรียนคุณภาพ นะการที่จะมีโรงเรียนคุณภาพได้มีครูคุณภาพได้สถาบันที่ผลิตครูให้เราเนี่ยจะต้องออกแบบหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน ที่สอดคล้องกับบริบทของ โรงเรียนที่นักศึกษาครูเราจะกลับไปปฏิบัติงาน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความท้าทายที่สถาบันผลิตและพัฒนาครูที่แต่เดิมเนี่ยเขาก็มีหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานของเขาแต่ในโครงการครูรักถิ่นเนี่ย หลักสูตรที่เป็นมาตรฐานที่เขามีอยู่นั้นไม่เพียงพอเพราะว่าเรามีการกำหนด ผลลัพธ์ การเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยที่เราคาดหวังให้เกิดขึ้นว่า นักศึกษาครูรักถิ่นของเราเมื่อเรียนจบ4 ปีเนี่ยเขาต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่เขาจะกลับไปเป็นครูในท้องถิ่นของเขาซึ่งก็จะในแต่ละบริบทก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสถาบันที่ผลิต ให้เราเนี่ย ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยก็จะมีบริบทที่แตกต่างกัน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของ ผู้เรียนเนี่ยเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยครูที่จะกลับไปสอนในบริบทของ3จังหวัดชายแดนใต้หรือครูที่จะกลับไปสอนในโรงเรียนที่อยู่เชียงรายเชียงใหม่ที่เป็นดอยหรือโรงเรียนที่อยู่ใน ท้องที่ที่เป็นเกาะนะคะซึ่งบริบทเหล่านี้จะแตกต่างกัน ในเมื่อบริบทที่แตกต่างกันแล้วเรามีเป้าหมาย สำคัญมากๆประเด็นหนึ่งก็คือว่า นักศึกษาครูของเราเมื่อเขากลับไปเป็นครูเนี่ยกลับไปในท้องถิ่นเนี่ย เราคาดหวังว่าเขาจะเป็นผู้นำ ในการเปลี่ยนแปลงในท้องถิ่นของเขา นอกจากเขาจะทำหน้าที่เป็นครูแล้วเนี่ยในบริบทของชุมชนขนาดเล็กเนี่ยครูจะมีบทบาทสูงมากเพราะครูจะไม่ได้ทำงานแค่ในโรงเรียนเท่านั้นครูจะต้องทำงานกับผู้ปกครองทำงานกับชุมชน เพราะฉะนั้นการที่ครูจะต้องไปออกแบบหลักสูตรเพื่อพัฒนาเด็กในชุมชนเนี่ย ให้เกิดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพมีทักษะชีวิตมีทักษะในการที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนอย่างมีคุณค่าเนี่ยมีศักยภาพสูงเนี่ย เขาจะออกแบบการเรียนรู้อย่างไรเพราะฉะนั้นในเมื่อย้อนกลับมาเนี่ยในขณะที่เขาเรียนเพื่อไปเป็นครูเนี่ยอาจารย์ในสถาบัน ผลิตและพัฒนาครูเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาวิจัยเชิงลึก ว่าถ้าเราจะผลิตครูแบบนี้หลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนของสถาบันเนี่ยจะต้องออกแบบอย่างไร นะคะเพราะฉะนั้นในกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปสู่ชุมชน แล้ว โรงเรียนในพื้นที่ปลายทาง ที่นักศึกษาเราจะกลับไปเป็นครูนั้นเนี่ยก็เป็นบริบทที่สำคัญที่สถาบันฝึกหัดครูเนี่ยสถาบันผลิตครูจะต้องไปศึกษาเรียนรู้ในโรงเรียนเหล่านี้ว่าณปัจจุบันเนี่ยในบริบทของโรงเรียนเหล่านี้เป็นอย่างไร เราก็พบว่าเราก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรหลายๆด้านทั้งในแง่ของ ปัจจัยพื้นฐานในแง่ของการจัดการเรียนการสอนในแง่ของทรัพยากรต่างๆแต่ที่สำคัญมากสุดก็คือในแง่ของกระบวนการ คิด กระบวนการทำงานของผู้บริหารโรงเรียนและครูในโรงเรียนนั้น เพราะฉะนั้นก็เป็นความจำเป็นที่โครงการครูรักถิ่นเนี่ย ที่จะต้องเชื่อมโยง ทุกส่วนเข้าด้วยกัน โดยยึดตัวผู้เรียน ก็คือนักศึกษาครูของเราเนี่ย เป็น หัวใจสำคัญ เพราะถ้าเราพัฒนาครูที่มีคุณภาพคนหนึ่งได้เนี่ย นะคะ แล้วเราก็จะส่งเขากลับไปสู่โรงเรียน ปลายทางที่เขาจะทำงาน ถ้าเผื่อว่าเราไม่ไปเตรียมโรงเรียนปลายทางที่เขาจะกลับไปทำงานนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนปัญหาเดิมที่เราค้นพบก็คือว่านักศึกษาครูมีแรงจูงใจมีไฟในการที่จะกลับไปทำงานแต่ถ้าไปเจอบริบทเดิม กระบวนการ แบบเดิมๆซึ่งไม่ได้รับความเข้าใจ มันก็จะก่อให้เกิดปัญหาซึ่งเราคิดว่าปัญหานั้นจะเกิดขึ้นเราก็เตรียมป้องกันเอาไว้ก็คือเราก็มีโครงการในการที่จะไปเตรียมความพร้อมไปพัฒนาโรงเรียนปลายทางไปพร้อมๆกันกับการพัฒนานักศึกษาครูของเราแล้วไปพร้อมๆกับการ พัฒนาการจัดการเรียนการสอนในสถาบันผลิตและพัฒนาครูหมายความว่าองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยจะเกี่ยวโยงกันแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์กัน แล้วก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกันไม่มีใครได้ประโยชน์ฝ่ายเดียวทุกฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน นะคะเพราะฉะนั้นในการลงไป คำว่าไปดูโรงเรียนปลายทางเนี่ยตั้งแต่ต้นทางแล้วในโครงการของเราเนี่ยเมื่อนักศึกษาเรียนจบแล้วกลับไปอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย สถาบันผลิตและพัฒนาครูเราถึงได้มีคำว่าพัฒนายังต้องตามเข้าไปหนุนเสริมสนับสนุนให้ครูนักศึกษาครูของเราเนี่ย สามารถที่จะจัดการเรียนการสอน ได้อย่างมีคุณภาพคือการเรียนในมหาวิทยาลัยกับการลงไปปฏิบัติงานเนี่ย มันก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่ถึงแม้ว่าในการออกแบบเนี่ย หลักสูตรอันเนี้ยนะคะซึ่งเป็นนักศึกษาเราจะเป็นนักศึกษารุ่นแรกของหลักสูตรการผลิตครู4ปีซึ่งแต่ก่อนเราผลิตครูเนี่ย5ปี เพราะฉะนั้น เมื่อเราปรับมาเป็นหลักสูตรการผลิตครู4ปีเนี่ยนักศึกษาเราเป็นนักศึกษารุ่นแรกของหลักสูตรผลิตครู4ปีซึ่งเขาจะต้องลงไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเนี่ย ฝึก การเรียนรู้ในบริบทของโรงเรียน ฝึกการทำงานเนี่ยตั้งแต่ปีที่1เพราะฉะนั้นตอนนี้นักศึกษาครูของเราเนี่ยก็เริ่มลงไปในโรงเรียน นะคะไปศึกษาโรงเรียนปลายทางที่เขาจะกลับไปบรรจุแล้วซึ่ง ผลสะท้อนกลับมาก็พบว่านักศึกษาครูของเราเนี่ยถ้า สามารถที่จะ เข้าใจในบริบทมีแรงจูงใจและเขามีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนว่าเมื่อเขาเรียนจบแล้วเขาจะกลับมาเป็นครูที่เนี่ยนะคะในโรงเรียนแห่งเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็คือการสร้างการเชื่อมต่อ ระหว่างนักศึกษาเรากับชุมชนของเขากับบริบท บางโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่เขาเรียนจบมาบางโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่พ่อแม่เขาเคยเรียนด้วยเพราะฉะนั้นมันมีความผูกพันในบริบทของชุมชนตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำงานของโครงการครูรักถิ่น จึงเชื่อมโยงเอาทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง กับการพัฒนานักศึกษาครูของครูรักถิ่นของเราให้เป็นครูคุณภาพสูงไม่ใช่คุณภาพเฉยๆนะต้องคุณภาพสูง เพื่อที่เขาจะไป บริหารจัดการเรียนรู้สร้างห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูงที่เราเรียกว่า High Functioning Classroom ภาพรวมนะคะโครงการครูรักถิ่นก็จะเกี่ยวข้อง กับหลาย ส่วน แต่อย่างที่เรียนไปแล้วเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือว่า เราจะร่วมมือกัน อบรมบ่มเพาะสร้างครูรุ่นใหม่ ในพื้นที่ห่างไกลให้กับชุมชน ของเขาแล้วก็เป็นครูที่มีคุณภาพสูงเพื่อไปสามารถจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพสูงสร้างห้องเรียนที่มีประสิทธิภาพสูง ให้ได้ ดังนั้น กระบวนการ ในการทำงานของโครงการครูรักถิ่น ก็จะมีกระบวนการศึกษาวิจัยควบคู่ไปในทุกขั้นตอน ของการดำเนินงาน เพื่อที่เราจะค้นหา ต้นแบบ ของการผลิตครู ในระบบปิดที่ตอบสนองต่อความต้องการ ของชุมชนและของท้องถิ่น ได้ อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าโครงการครูรักถิ่นเป็นโครงการที่ มีระยะเวลายาวนานมากนะคะถึง15ปีคือเรามีนักศึกษาทุน5รุ่นรุ่นละ5รุ่นละ300คน เพราะฉะนั้นจบแล้วเนี่ยก็ยังมีการติดตาม ก็ยังมีการเข้าไปดูแล และที่สำคัญในการพัฒนาโรงเรียนปลายทางเหล่านี้เนี่ย โรงเรียนปลายทางเหล่านี้ก็จะเป็นเครือข่าย ของสถาบันผลิตและพัฒนาครูในการที่เป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งอันนั้นคือบทบาทของสถาบันผลิตและพัฒนาครูซึ่งควรจะมี บทบาทในการไปส่งเสริมโรงเรียนต่างๆเพื่อสร้างโรงเรียนคุณภาพให้เป็นเครือข่ายในการที่จะเป็นสถาบันเนี่ยเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของนักศึกษาครูในรุ่นต่อๆไปค่ะ นักศึกษาทุนของโครงการครูรักถิ่น คุณลักษณะที่สำคัญ มากๆประการหนึ่งของการเป็นครูคุณภาพสูงเนี่ย ก็คือการเป็น นวัตกร ในยุคดิจิทัล นะคะเพราะในปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้เนี่ยได้ก้าวหน้าไปไกล เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกแห่ง นะคะด้วย เครื่องมือทางเทคโนโลยีในยุคดิจิทัล เพราะฉะนั้นเป้าหมายคุณลักษณะที่สำคัญ ยิ่งอันหนึ่ง ของครู ในอนาคตที่เราจะต้องพัฒนา ตั้งแต่ตอนนี้ก็คือว่า ให้นักศึกษาครูเหล่านี้เนี่ยมีสมรรถนะ มีทักษะ แล้วก็มีศักยภาพ ในการเป็น นวัตกรคือผู้สร้างสรรค์และผู้เปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ นะคะ ทีนี้การที่ นักศึกษาเราจะไปเป็นครู ที่เป็นนวัตกร ในยุคดิจิทัลหรือที่เราเรียกนวัตกรสังคมไปทำงานกับชุมชนต่างๆเหล่านี้เนี่ย นักศึกษาเราจะต้องมี ทักษะ ในเรื่องของการวิจัย นะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนการวิจัยจะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ แต่จริงๆถ้ากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เป็น active learning เนี่ย ก็คือว่าครู จะต้อง จัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีความท้าทาย ที่ไม่บอกคำตอบ แต่ให้ผู้เรียนไปค้นหาคำตอบด้วยตัวเอง การที่ผู้เรียนจะไปค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง นั่นก็คือกระบวนการวิจัย เพราะฉะนั้นนักศึกษาทุนของเราที่ลงพื้นที่ในบริบทของชุมชนเองหรือในโรงเรียนปลายทางเองก็ตามเนี่ยทั้งบริบทของโรงเรียนที่เขาจะไปได้รับการบรรจุหรือบริบทของชุมชนที่เขาจะต้องลงไปนั้นเนี่ย เขาต้องไปค้นหาคำตอบ เขาต้องไป ค้นหาว่า อะไรคือสิ่งที่เขาจะสามารถพัฒนาแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลง ให้กับนักเรียนในชุมชนของเขาให้กับ ครอบครัว ให้กับชุมชน เพราะฉะนั้นกระบวนการวิจัยและพัฒนานั้นจะถูกปลูกฝังเข้าไปในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นนักศึกษาทุนของเรา ก็จะต้องลงไปศึกษาวิจัยเก็บข้อมูล ในโรงเรียนปลายทางในบริบทของชุมชนของตัวเอง เพราะฉะนั้นกระบวนการ พัฒนา นักศึกษาทุนของเราให้เป็นนักวิจัยนั้นเนี่ย จะ เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญ แต่ถ้ากระบวนการสถาบันผลิตและพัฒนาครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เนี่ยนักศึกษาครูของเราจะมีทักษะในการเป็นนักวิจัย โดยตัวของเขาเอง เพราะว่าเขาจะต้อง มีทักษะในการสืบค้นในการค้นหาข้อมูลลงไปในการปฏิบัติจริง การวิจัย จะไม่อยู่ในหิ้งจะไม่อยู่บนการศึกษาค้นคว้าข้อมูลเท่านั้นนะคะ การศึกษาค้นคว้าข้อมูลเนี่ยมันหาง่ายมาก เปิดอินเทอร์เน็ตเข้าไป เราสามารถหาข้อมูลได้ทั่วโลก แต่เขาจะต้องเรียนรู้ว่าข้อมูลในทั่วโลกนั้นเนี่ยมันจะต่างจากบริบทในข้อมูลในพื้นที่ของตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นกระบวนการศึกษาวิจัยที่มีคุณภาพดีสุดคือต้องลงไปคลุกคลี ต้องลงไปสัมผัส ต้องลงไป ต้องเอาตัวเองเนี่ย คือต้องเป็นนักวิจัยแบบมีส่วนร่วมอะนะคะ คือต้องเอาตัวเองเข้าไปคลุกคลีอยู่ในพื้นที่อยู่ในบริบท ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ ไม่ยากนักสำหรับนักศึกษาทุนของเรา เพราะว่านั่นคือพื้นที่ของเขา นั่นคือบริบทที่เขาคุ้นเคย แต่ในขณะเดียวกัน เขาจะอยู่ในบริบทที่เขาคุ้นเคยอย่างเดียวไม่ได้ เขาจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ นักศึกษาทุนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในบริบท เดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คือเขาจะต้องเราถึงได้มีโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเครือข่าย ระหว่าง นักศึกษาทุนของเรา ในคนที่อยู่ภาคอีสาน ก็ต้องไปเลือกแลกเปลี่ยนเรียนรู้คนที่อยู่ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง เพราะฉะนั้นทุกคนนักศึกษาทุนของเราใน4ภาค ก็จะมีเครือข่าย เขาจะรู้เฉพาะในบริบทของเขาไม่ได้ ในขณะที่เขารู้บริบทของเครือข่ายอื่น การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่มันก็จะเกิดขึ้น ก็จะทำให้กระบวนการคิดเนี่ยมัน มีการสร้างสรรค์คิดพัฒนา คิดได้หลายๆทาง รวมทั้ง การเชื่อมโยงไปศึกษาเรียนรู้ในโลกภายนอก ว่าในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นกระบวนการที่สำคัญเนี่ยเราจะต้องสร้างนักศึกษาทุนของเราให้เป็นผู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองตลอดชีวิต นะคะ อันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญมาก เขาไม่ใช่เรียนรู้แค่จบ 4 ปี ไม่ใช่ แต่ 4 ปีเนี่ยเราจะหล่อหลอมเขา ให้เขามีทักษะ ให้เขามีความคิดในการที่จะเป็นผู้ที่ เรียนรู้ได้ด้วยตนเองตลอดชีวิตนะคะ เพราะตัวนี้เป็นตัวสำคัญ เพราะการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดคือการศึกษาวิจัยลงมือปฏิบัติได้ด้วยตัวเอง ค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง ถ้าเราสร้างครูเป็นแบบนี้ ครูก็จะไปสร้างนักเรียนที่มีลักษณะ เช่นนี้ก็คือให้นักเรียนเป็นผู้ที่เรียนรู้ได้ด้วยตนเอง แสวงหาความรู้ได้ตัวเอง แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลง ที่เป็นผลจากการเรียนรู้ได้ด้วยตัวของเขาเองค่ะ